เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลสำคัญเทศกาลหนึ่ง โดยถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทย ซึ่งเป็นวันที่ชาวไทยถือโอกาสในช่วงเวลานี้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิด รวมถึงใช้เป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวประจำปี ศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้คาดการณ์ว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีเม็ดเงินสะพัดภายในประเทศสำหรับการจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท หรือขยายตัวที่ร้อยละ สามจุดหก เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาโดยค่าใช้จ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจะอยู่ในส่วนของการเลี้ยงสังสรรค์ การทำบุญไหว้พระ และกิจกรรมอื่นๆ ขณะที่ค่าใช้จ่ายที่มีแนวโน้มลดลง ได้แก่ ช้อปปิ้ง ค่าเดินทาง ค่าที่พัก แต่ที่น่าสังเกตคือการจับจ่ายใช้สอยของคนกรุงเทพช่วงเทศกาลสงกรานต์มีอัตราการขยายตัวไม่สูงมากนัก ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากค่าใช้จ่ายที่สามารถประหยัดได้ โดยเฉพาะค่าเดินทางจากราคาน้ำมันที่ปรับลดลง โดยราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ที่ลดลงเกือบร้อยละสามสิบ ทำให้คนกรุงเทพประหยัดค่าเดินทางได้ประมาณร้อยละสิบถึงสิบห้า จากปีก่อน ทั้งนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของคนกรุงเทพมีเม็ดเงินสะพัดภายในประเทศสำหรับการจับจ่ายใช้สอยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท หรือขยายตัวร้อยละ สามจุดหก เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงสังสรรค์ อาหารและเครื่องดื่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ช้อปปิ้ง ซื้อของขวัญของฝาก สี่พันหกร้อย ล้านบาท ค่าที่พักเดินทาง สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ทำบุญไหว้พระ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท และกิจกรรมอื่นๆ อาทิ ดูหนังฟังเพลง ซื้ออุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์ ห้าร้อย ล้านบาทสำหรับค่าใช้จ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจะอยู่ในส่วนของการเลี้ยงสังสรรค์ การทำบุญไหว้พระ และกิจกรรมอื่นๆ ขณะที่ค่าใช้จ่ายที่มีแนวโน้มลดลง ได้แก่ค่าช้อปปิ้ง และค่าเดินทาง ที่พัก เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขณะที่ธนาคารพาณิชย์ก็เตรียมความพร้อมในการสำรองเงินสด เพื่อรองรับช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ รวมทุกธนาคารเป็นเงินมากกว่า สองแสน ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาประมาณร้อยละเจ็ดถึงแปดโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดได้สำรองเงินสดสำหรับการให้บริการในสาขาและเครื่องรวมทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราว หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท โดยในจำนวนนี้แบ่งเป็นการสำรองเงินสดผ่านช่องทางสาขาจำนวน เก้าพัน ล้านบาท เงินสำรองสำหรับสาขาในกรุงเทพจำนวน สี่พันสามร้อย ล้านบาท และสาขาในเขตภูมิภาคจำนวน สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท และสำรองเงินสดเพื่อเครื่อง เอ ที เอ็ม ไว้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทด้านธนาคารไทยพาณิชย์ สำรองเงินสดสำหรับสาขาและเครื่อง เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศเป็นจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท แบ่งเป็นเขตกรุงเทพมหานคร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท และในเขตต่างจังหวัด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ขณะที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด ได้สำรองเงินสดผ่านเครื่องกรุงศรี เอ ที เอ็ม และสาขาของธนาคารทั่วประเทศ รวม เก้าพันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาท แบ่งเป็นเงินสดสำรองสำหรับบริการผ่านเครื่องกรุงศรี เอ ที เอ็ม จำนวน เจ็ดพันสองร้อยสี่ ล้านบาท และผ่านสาขาของธนาคารจำนวน สองพันห้าร้อยสี่ ล้านบาท